พี่น้องครับพี่น้องที่อยู่อีสานที่มาทำงานอยู่กรุงเทพนะครับ จะไปทอดผ้าป่าที่บ้านโนนหินแห่ขอเชิญขึ้นรถได้เลยครับขณะนี้รถบัสจอดรอท่านอยู่แล้วครับ7 คันนะครับ7 คันพี่น้องที่อยู่อีสานที่อยู่บ้านโนนหินแห่โคราชสุรินทร์กาฬสินธุ์อุดรยโสธรร้อยเอ็ดศรีสะเกษอุบลเมืองสกลสารคามบุรีรัมย์ขอนแก่นแก้มเป็นแหวนนครพนมตาคมหนองคายลาบลายนะเมืองเลยแก้มเปยเลยชัยภูมิส่วนจุกุเต็มที่เต็มมือ คือ ไอ้คือแตงโมหน่วยละ20 บาทแล้วลิงอุ้มมันนะ พี่น้องครับพี่น้องครับพี่น้องที่อยู่อีสานที่มาทำงานที่กรุงเทพจะไปทอดผ้าป่าโนนหินแห่ขึ้นรถเลยนะครับ บัดนี้ ขบวนกองเชียร์ของเราบรรเลงเต็มที่เลยเอาเต็มที่เลยครับเอาเต็มที่เลย ซัดเลยครับซัดเลยชวดเลย
โอ้ยเนื้อนางมาอีกแล้วสองโตอีไม่ใหญ่มาอีกแล้วสองโตอีไม่นี่จังว่าหักปวดไม่ไปตีไว้บ่ไหวไปฟังได้ฟังไปกะสิมวนไปฟังได้ฟังไปกะสิมวนเพลงจะดี ไปอยากมวยมาเบิ่งสาสีไปอยากมวยมาเบิ่งสาสีจะเพลงดังเพลงดีแต่มีเพลงห้องแต่มีเพลง
ของแนวอยู่แนวกินนั่นแหล้ว
สาวโนนนินแฮนี่สิงามปานใดน้อนี่น้อ
สิบ่แม่นมักข้าวต้มเนาะ เอาเวลา
เอาจะมาเตยมันกันมากันน่ะ
คนดีเรามาฟังเพลงก่อนคนดีเรามาฟังเพลงก่อนเขียนอ่อนให้พี่ป้อนเข้ามาป้อนเข้ามาให้พี่ป้อนเข้ามา ทำท่าให้ดีพี่เอ๋ยทำท่าให้ดีพี่เอ๋ยน้องไม่เคยพี่เอ๋ยป้อนมา
สาวโนนนินแฮนี่สิงามปานใดน้อนี่น้อนี่น้อ
ท่านมาเล่าให้เบิ่งเอาที่หลาย
โอ้ โทษโทษโทษโนนนินแฮนี่
ใช่ไม่ใ
โอ้ยเสียวคักขนาดคักขนาดสาวโนนหินแห่นี่
น้อยกันนะเตยเบิ่งจักน้อยกันนะ ลาแม่สาวคำนางว่าบ่มีไฟเกี่ยวพ่อเลี้ยวเห็นจังว่าเป็นยำอย่างต้องกาตั้งสีนางกาเตอมาเจอน้องบ่เจอเลยนั่นลานานวลนวลนานั่นลานานวลนวลนาไปทอดป่าป่าบ้านโน้นหินแห่ทอดป่าป่าบ้านโน้นหินแห่มาตะแม่ขอนางน้องมาตะแม่ขอนางน้อง
โอ้โห สารโนนหินแห่นี่บ่แม่นของคอยตัวนี่เนาะคักขนาดบ่ได้เอาโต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 
เฮ้ยหมอเราเล่าเงาสักเพลงด้วยเฮ้ย เอาเพลงมวนได้ไหม เอาเงาได้ปะ
เอาเงาเบิ่งเด้อเงาเบิ่งดูมันสิเป็นยังไงเงาเนี่ย
เอาเงาเลยหมอ เดี๋ยว เดี๋ยวแม่เฒ่าหมากก็ว่างเกะกะเนี่ยห่อหมากเจ้า
โอ้ ย
ข่อยเอาไว้ใส่น้อ
โอ้
เดี๋ยวเจ้าเฒ่าจะไม่แย่ข่อยไหม
ยบุญเอ
บายลง้ให้เท่านั้นละ
ยบุญพลาที่เคยสาสร้างว่าเป็นบุญทามพ่อให้อายเที่ยวเดียว
ไอ้นี่เจ้าอย่ามาหาหัวเยาะเย้ยข่อยนะ
สร้างมีบาปมาแดนเทียนสร้างมีเวรมาแดนต่อ มันทำให้อาย ละแม่นหวังน้ำโอ้ยน้อง
ซอยซอยชีแม่ม่านมีตาตำสมบัก
เอาล่ะบัดนี้พ่อได้เบิดเดือนหาเมษาฟ้าไม่รุกขาชาติหน้าหน้าตามผู้ว่าป้าไม่กับลังขึ้นกองสาลอนและเห็นเมฆตั้งก่อนมาซ่อนอยู่หน้าผ้าบนลุงเอ้ยลุงเอ้ยก่อนเมฆไหลมาวนแนงทวีควรกลุ่มเสลภูมิดินแห่งอำเภอแวงดินไงเดือนนกมาฟ้าไม่เมฆทลาดอกแก้วฝนฟ้าดอกลางลงได้ยินฟ้าฟาดปงกำไฟเมืองโมกเด้นอภาคอีสานบ่ต้องนอนบ่ต้องนอนคนโตไก่ตื่นตามาแกงแปดโสหนตามดอลาบ้าบ่แรงฝนตกแห้งน้ำลดาภาคอีสานเมืองลาสนุกทั้งก่อสร้างไห้หน้าหัวดอกไห้สวนอันนี้ละเดือนที่สองเลยไปแล้วเลยไปเอ้ยเดือนไหนบัดนี้เดือนสามสี่กบเขาหูกูเขาอันหูนั่นกับบ่
โอ้ยลำดีปะนี่ทั้งบ่ไปหยิบผ้าเนาะมาลำเห็นหยัง
ข่อยว่าสู่อีพอตัวข่อยบ่ได้ดอกทางลำดีอ่ะ
เผย นกเตยเลื่อยมันมาห้องหัวหน้า ป้าเขาอ่อนล้มมันวอนยามมือเสาธนูเตือน เป็นเสียงนวลใน ดอกประดานวลนา ลานาไปนวลนวลนาลาไปทอดป่าป่าบัดโนนหินแหม
มาเด้อมาเด้อสาว
ป่าป่าบัดโนนหินแหมพระไผ่ละบ่แล้วให้ตายแม่ผู้ใดบ่ไปหิมหาเด้อ
พี่น้องชาวอีสาน ที่มาจากกรุงเทพทุกท่าน บัดนี้ขบวนผ้าป่าของเราถึงบ้านโนนหินแห่แล้วล่ะครับตั้งขบวนรถได้เรียบร้อยขณะนี้เราจะแห่
เว้ยฮอดแล้วบ่นี่
ฮอด
ผ้าป่าของเรา
เฮ้ย
แล้วฮอดแล้ว
เข้าวัดครับ กองเชียร์ที่มาจากกรุงเทพกองเชียร์ที่มาจากกรุงเทพ
คนมาหลายแต่เดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวมึง
หลายคักหลายแน่ผู้สาวเสียไล่ก็มี
บรรเลงเต็มที่เลยนะครับอย่าให้อายบ้านโนนหินแห่เขานะครับอย่าให้อายบ้านโนนหินแห่เขา
เอากองเชียร์ขึ้น
กองเชียร์บรรเลงเลยครับเต็มที่เลย
ฟังเสียงเพลงเด้อล่ะเสียงเพลงมาของพวกป่า
เสียงเพลงที่ไอ้ร้องมาเสียงเพลงที่ไอ้ร้องมาบอกขวัญตาพี่มาเหมือนกันบอกขวัญตาพี่มาเหมือนกัน
โอ้โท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 พี่ติโคกับมาน้ำมูสิเหรอ
ว้ายมาตัวล่ะบ่มามันสิแล้วบ่บุญบ้านเฮาแหม
ไอ้ที่โคไอ้ที่โคจะมาคืองามแต่ระวังเกิบเจ้าแม่งเจ้าก็ได้ใส่เกิบโบจับมันเหลี่ยมมองมองยุควันคุณนายเว้ย
เฮ้ยอย่าไปย่องอย่าไปย่องหล่ะอย่าไปย่องบ่เสียบ่เสียอย่าไปย่อง
เอาเอา
มองดูกระบวนผ้าป่าบอกลุงป้ารถมา7,000
รถบัสเช่าขาด2 วัน รถบัสเช่าขาด2 วันรถ7 คันมาจากกทมรถทั้ง7 คันมาจากกทม
ไอ้ที่โคไอ้ที่โค ขอทมอแล้วแม่นหยังคือไอ้ขอทมอนั่นน่ะ
ว้ายล่ะจะว่าจักสิกทมกทมเขาก็อ่านว่ากรุงเทพมหานครนั่นแหล้ว
โอ้ รถผ่าป้ากรุงเทพขึ้นนี่แหม่
แม่ล่ะแม่แม่แล้ว โอ้หนุ่มมาหลายแต่หนุ่มๆนี่เนาะ
หนุ่มๆมากับกองผ้าป่าจัดเข้ามาละมิจะคนรูปหล่อ
สาวใดสนใจนะน้องสาวใดสนใจนะน้องไม่ต้องรอเข้ามาจีบกันไม่ต้องรอเข้ามาพูด
โอ้ยแฟนก็มาบ่เนาะนี่เนาะ
มาเด้อผู้สาวบ้านเฮามาจีบเอาผู้บ่าว
ไม่ตัวไอ้ที่โตไม่ตัว
ผู้บ่าวที่หน้ากับป้าป้าก็มาจีบเอาผู้สาวบ้านนี่เด้อนี่ก็ได้ขาสิได้เป็นคุณครูก็สิได้เว้าสู้เอาไปเป็นครูสอนนอนกิ่งกองของดอกเด้อ
โอ้ลูกสาวไผมางามทลานี่เนาะ ลูกสาวไผเนาะล่ะเห็นนางมาใจสั่นสั่น
รักพี่ก็ดีเหมือนกัน รักพี่ก็ดีเหมือนกัน
ที่บอกตะวันรักกันไม่ดีหากแม่น้องนางผู้ ยังไม่
บ่ทันมีตัวอาย
มีไปนางมีไปผัวน่ะนะ โอ้ยมามวนแต่เนาะ
เป็นสาวตรงตองอยู่ตัว
พี่น้อง พี่น้องบ้านโนนหินแห่ที่รักของเราทั้งหลายบัดนี้พระป่าจากกรุงเทพได้เดินทางมาถึงโนนหินแห่ของเราแล้วขอให้พี่น้องตั้งขบวนตั้งแถวให้เรียบร้อยต้อนรับผ้าป่าต้อนรับผ้าป่าผ้าป่ามาจากกรุงเทพอย่าให้อายเขาอย่าให้อายเขา
พอทายกพอทายกประกาศซื้อผู้บริจาคป่าปาเน่ครั้งนี้เนี่ยชาวบ้านเฮาจะพู
พี่น้อง
จากมาแล้วก็ประกาศซื้อให้ได้แม่
อ๋อลืมไปขออภัยพี่น้องบ้านโนนหินแห่ของเราทั้งหลายในการต้อนรับผ้าป่ากรุงเทพคราวนี้ได้มีผู้บริจาคจตุปัจจัยช่วยเหลือกองผ้าป่าบ้านเฮามีหนึ่งคือพ่อทายกคือตัวของข้าพเจ้าเองได้บริจาคปลาย่างสามหับ
จะมันเพิ่นย่องตัวเพิ่นเนาะพอทายกเด้โอ้ย
ปลาแดกอึงหนึ่งไหพร้อมกับผักนางหวานอีกหนึ่งหาบพ่อประแดงสีนั้นบริจาคข้าวสารกระบุงเดียวผู้อื่นจะประกาศให้ทราบทีหลัง
มันฮอดที่กูมันบ่วางนะ
พี่น้องบ้านโนนหินแห่พี่น้องบ้านโนนหินแห่พี่น้องตั้งแถวให้เรียบร้อยตั้งแถวให้เรียบร้อย
เอาของ ของ
เอาตั้งแถวพอตั้งแถว
กองเชียร์บ้านเฮากองเชียร์บ้านเฮาบรรเลงเต็มที่เลยกองเชียร์บ้านเฮาบรรเลงเต็มที่
เอาบ่เฮาเอาเต็มที่
เอาต่อเลย
เลย
เอาเต็มที่พวกเฮา
อย่าให้อายคนกรุงเทพเขานะ
เอาเลยไอ้ไปก็รับได้คือกันเลยเว้ยลำเสื้อ
โอ้ยเด้นางพ่อเข้าแล้วตัวไม่ใช่เป่ายางพ่อเข้าแล้วตัวไม่ใช่เป่ายางไปน้ำทางเป่าฟ้าไปสาวเอินบ่ท่านออกจากขันขึ้นโซศาลาออกจากขันไปขึ้นโซศาลามีอาหารเอามากันแหน่เด้อพะนางนอกกันแหน่เด้อพะนางนอง
โอ้ยพี่น้องมีหยังกินเอามากเอามาเด้อแกงนางหวานข้าวต้มขนมบักพร้าวกล้วยอ้อยสดเดียวมาโลด
โอ้หลายอย่างหลายแนวตัว
ไอ้น้อยใช่พ่อเหลียวเห็นหน้าพี่ชายมาน้ำมูเหลียวเห็นหน้าพี่ชายมาน้ำมูน้องก็เห็นแต่ตู้ที่พ่อให้แม่บ่ลูกคนรอแล้วบอกอีพ่อมาหาลูกคนรอแล้วบอกอีพ่อมาหามาตะละคนราคาราคาดอกบ่เอาบ่ราคาดอกบ่เอา
โอ้ยอยากได้ยุดแล้ว โอ้ยเด้นางฟังคำเว้ากันสาวนางมามวนฟังคำเว้ากันสาวนางมามวนมีแต่ดีล้วนล้วนได้ชวนอ้ายอยู่น้ำยันแต่น้องมาตัวพี่งามคำยันแต่น้องก็แต่น้องมาตัวพี่งามคำได้จักเป็นเวรเป็นกรรมได้จมน้ำพะนางน้องได้จมน้ำพะนางน้อง
โอ้ยสารโนนแห่นี่กูย่านหลายเด้อย่านตะหวานปากหมอพ่อรอให้จมน้ำบ่น้อยน้อยเนาะ
โอ้ยน้อยใช่ พวกว่าจริงก็สาวนางมาเว้าพวกว่าจริงก็สาวนางมาเว้าที่มาเอานางบ่ เจ้าผู้ลบหล่อๆจะมาหล่อจำนำคิดอำลำไปน้ำตะพีคนเดียวคิดอำลำไปน้ำตะพีคนเดียวว่าเห็นเที่ยวมาหาแล้วมอมพอนั่งในค่อยเกิดละมอมพอนั่งในค่อย
พอได้ยกพอได้ยกบอกพ่อครัวแม่ครัวให้ระวังระวังอาหารการกินแหน่จะให้อายชาวกรุงเทพเพิ่นได้เด้อเพิ่นสิดูถูกเขาเด้
อ้อลืมไปลืมไป พี่น้องโนนหินแห่พ่อครัว พ่อครัวแม่ครัว ให้ระวังเลี้ยงอาหารการกินอย่าให้ปนกันเป็นอันขาดแจวส่วนแจวแกงส่วนแกงอย่าให้ปนกันโดยเฉพาะน้ำยาข้าวปุ้นน้ำยาข้าวปุ้นน้ำยาปลาอย่าไปปนกับน้ำยาเอียนส่วนน้ำยาเอียนจะปนกับน้ำยากบก็ได้ปลาแดกอึ่งปลาแดกอึ่งอย่าไป
น้ำยาเกี้ยนนี่แม่นหยังน้อเนาะ
มีเรื่องปลาแดกเอิง
ปนกับปลาแดกน้อยพ่อครัวแม่ครัวให้ระวังข้าวปุ้นที่เหลือข้าวปุ้นที่เหลือให้ยายใส่กระด้งไว้เพื่อป้องกันการบูดขอบคุณ
ปัดเธอ นี่จะมันคักหน้าคักแท้ๆพอถ้ายกบ้านโน้นหินแห่ระมัดระวังเรียบร้อยติดปิดติปีอันไหนบ่มีช่องว่างเลยอาหารการอยู่การกินนี่คักขนาด
เฮ้ยให้หมอขึ้นสู่ศาลาเดี๋ยวเฮาไปหาแนวกินซะก่อนเดี๋ยวเฮามื้อนี้ไป
เอาขึ้นมาขึ้นตัวหมอถอดเกิบบ่ล่ะหมอ
เฮ้ยชีทอดเฮ็ดหยังตั้งแต่โศกไส้มันสูงกว่านี้ตัว
โธ่หมอนี่มันโชคชัยอันนั้นมันสารวัตรได้นะเฮาขึ้นอยู่เนี่ย
ไปไปไอ้ไปไว้หิวขอเรียกมันเนี่ยสวยหน่อยเนี่ย
เอาถอดก็ถอดไป
เขาละหมอหิวบ่ตัว
ไป หิวแล้ว
บ้านนี่แจงหยังน้อเนี่ยเนาะ
อยากกินแต่ข้าวปุ้น เอ้า
โอ้ผู้สาววันนี้มีแต่คนงามๆนะเฮ้ยเฮาสิจีบสาววันโตได้บัดเนี่ย
ไว้เอาโลดมีปัญญาใส่โลดใส่โลด
เว้าไทยซ้ำเด้ เว้าไทยของหมอเนาะเฮานี่เนาะ
ลองเมืองลองเมือง
คุณครับคุณ
อะไรคะ
เอ๊ะได้แกงอะไรได้แยะจังครับ
อันนี้แจงบักมี่ใส่ปลาแดกอึ่งค่ะ
แล้วถ้วยนั้นล่ะครับ
อันนี้แจงสลัมันนกเอ็นแซล อันนี้ลาดทสีทรงเคียงค่ะ
<laughs> หมอลาดสีส้มเคียงนี่แม่นหยังว่ากูเบิ่งแล้วคือปลาแดกตำมันเฮาตัวเนี่ย
ไว้มันก็สุดสาดมันแล้ว
เหมือนกันพี่เหมือนกันบ้านนี้เขาเรียกปลาแดกบองแต่พ่อผู้ใหญ่บอกว่าคนกรุงเทพเขาเรียกปลาแดกบองว่าลาดสีทรงเคียงค่ะ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณที่ช่วยแนะนำครับ
เศร้าหมอเศร้าอย่าไปเสือกไปว่าไปทัวร์ไรมึงอะมึงว่ามันงานนี่ห้องมางานเที่ยวนี่จะไปซักฟอกมันไหลมึงมียิ่งบ้านนี่ไป
โอ้ผู้สาวงามหมอผู้สาวงามไป
เที่ยวงานอื่นเถอะไป
พี่น้องที่มาจากกรุงเทพทุกท่าน
บ่ลองเสียงก่อนฮัลโหลฮัลโหลมันดังบ่ล่ะมันดังมันก็โคตรดัง
พี่น้อง ที่ โหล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 
เออเอาว่าไปใช่ไหม
โหล พี่น้องที่มาจากกรุงเทพทุกท่าน
อย่าไปบอกเขาว่าสอบเรื่องคุยแม่เลยเจ้าอ่ะ
ครับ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  ก็คืออย่างนี้นะครับพี่น้องบ้านเราอย่าให้มีเรื่องมีราวนะครับอย่าให้มีเรื่องมีราวอย่าให้อายคนกรุงเทพเขานะครับ